สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม เช้านี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ที่ผมตามเส้นทางชีวิตคนหาปลา มาถึงอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับ เขาบอกมาตั้งแต่เริ่มต้นจาก ทางใหญ่นะครับเข้ามาถนนคอนกรีตครับเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ ก็จะมี มองไกลๆฮะด้านนู้นครับพี่น้องครับ คิดว่าใช่นะฮะ สังเกตง่ายๆครับ รถจอดเยอะๆสัญลักษณ์แพอยู่ด้านหลังรถของพวกท่านๆเขา อากาศดีเยี่ยมครับแถวนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดนาฬิกานะครับ โอ้รถจอด แถวยาวมากเลยครับพี่น้อง มาสัมผัสใกล้ๆแล้ว เรามาดูเส้นทาง เข้าบ่อปลาแล้วกัน ประมาณนี้ครับผม ผมคงจะรอดนะรอดครับพี่น้องครับรอดรอด สวัสดีครับพี่ครับ มาจากบ้านไหนครับพี่
จากพุทธิสงฆ์ครับ
พุทธไทยสงฆ์เลยฮะบุรีรัมย์นะพี่เนาะ
บุรีรัมย์เนี่ย
ครับมันหมานะพี่เด้อ เส้นทาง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 ได้ได้ได้ครับพี่น้องได้ โอ้โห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  โอ้โห เข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้ไม่ได้ได้ครับพี่น้อง ผมจอดตรงนี้แล้วกัน ดับเครื่องซะหน่อย เอา บริเวณนั้นก็ทำอะไรกันนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่น เสียงไกลๆเสียงช่างอ้าครับผม ไปอีกสักหน่อย <laughs> ดีแล้วซาเล้งผมไม่เข้ามาครับพี่น้อง ดูทางเขาครับดูทาง โอ้โหน้ำท่วมเหรอ เขาจะหวานเขาจะยังไงกันเนี่ยบ่อไหนกันเอ่ย ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์ แพอยู่ด้านหลัง รังรถซาเล้ง รังรถกระบะ รุ่งเช้าตื่นมา แล่นออก ทุกวัน ร้องเสียงบ่อนูน ร้องเสียงบ่อนี้ ไม่รู้ จะได้ปลาหรือเปล่า สวัสดีครับเซียนครับมันหมานะครับวันนี้ เมื่อวานบ่อปลาน้ำท่วมกันเหรอครับวันนี้ สวัสดีครับทุกเซียนครับสวัสดีครับพี่น้องครับผมมันหมานะครับพี่น้องครับ
เอาเดี๋ยวรถไถเข้ามา
เราพบกันอีกแล้วพบกันเรื่อยๆครับ
ที่ยกไปไหนวะรถไถเขาถอยมานี่ อยากว่าไปมองเยอะแยะ
ชะงากครับบ่อไหนครับเนี่ย ชะงากบ่อไหนครับ
นู่นครับอุ่นอ่ะข้างใน
ข้างในนู่นนะ
ข้างในเลย ครับไปถามนะคิดไม่รายละเอียดครับ
โอ้โห
เอาไปเลยมันเป็นไร
บ่อนู่นครับพี่น้อง ไม่ใช่ทางนี้
ไอ้หนองอยู่ใส่กระบาปูนน่ะ
กำลังจะทำฉลากแล้วครับปอน
มีคนเอาแพ้ไปมีคนหวานฝังหวานแรงกลางเดียวหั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 ว
กี่เซียนครับปอน ยี่สิบเจ็ดแล้วฮะ ยี่สิบเจ็ดเซียน รายชื่อพี่น้อง ร่วมเข้าสู่เข้าสงครามสนามบ่อปลาที่นี่
รายชื่อผู้อุปสมบท รายชื่อผู้อุปสมบท
พี่น้องเอ้ย มาให้กำลังใจเจ้าของเลยเตี้
เอาผัวลากไปนู่นเมียลากมานี่นี่เหรอ
ย
ลากไปลากมาอีนี่
โอ้พวกหวานเหนี่มันล่อง่ายจริงเลยหาบ่ล่อพวกหวานเห
บอกเจ้าไปหาบ่หรอวะ
ไม่มีบ่อ ล่อพวกหวานเหอะไรวะ
รอบเมื่อวานง่ายปะนั่นเลยเนี่ย โอ
ลำบากลำบนกันนี่น่ะ
้
เชื่อไหมถ้าที่ทำงานอยู่งุนยังมีใครไปเนี่ยกลับบ้านเหรอ
สวัสดีครับพี่อรุณครับสวัสดีครับผมมันมานะครับนะครับ
น้อง
เรียบร้อยแล้วครับขอบคุณครับพี่
งานอยู่ตรงนั้น
วันนี้ผมมาสายเพราะว่าทานข้าวมาจากบ้านแล้วครับ
พาไปไหม
เขาจะไปยังไง อ๋อเส้นน่องมันหมานครับ
สวัสดีครับ
เส้นน่องนี่พอพอพอเพเสร็จแล้วท่านก็จะไปต่อ
ใช่ครับ
นั่นเหรอ
แมนผมผมนี่ลากไปน้ำน้ำนะครับ
เอาอย่าบอกรถไถเขามารับเราเหรอ
บอกครับย่านเสียค่าโดยสารนี่ครับ
โอ้ชีวิตเซียนแห่ครับพี่น้องครับผม ลงทุนทุกวันแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าพี่น้องเอ้ยต้องดูกันนะครับ
ได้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 มากด้วย
ชีวิตเซียนแห ลงทุนทุกวัน
มานี่แหละเข้ามา มานี่แหละนะครับ
โอ้โหบรรยากาศครับ
เอาลุงของผมลุงช่วยดิเพีย
รถไถ
ของผมอ่ะ
ปลาเยอะแน่นอนเลย
เอาไหมหรอ
เอาด้วย
สวัสดีครับเซียนชนครับ
นี่คิดข้าวว่าบวชกลาง
ก่อนเอาแล้ว
เซียนชนครับเจ๊มาอะไรมาไหมครับ
เอาแล้วเอาตามใจเขาเนี่ย
ไม่มา
ไม่มาเหรอครับ
เขาเสียทีหมูนี่แหละ
วันนี้เซียนชนเป็นโสด เราจะไปยังไงครับเนี่ย
เอาไปขึ้นรถไถอีกรอบนึงครับ
ไปรถไถ
เที่ยวแล้วรอบนี้เลยรอบ
สมบุกสมบันมากเลยวันนี้
บ่ได้หูล่ะเบอร์ใดเบอร์ฟัง
เอาเบอร์หนึ่งเลยมาเอามาเบอร์หนึ่ง
จากบ่ทันได้เฮ็ดเปลี่ยนไว้
เนี่ยใครเอานี่มาวางนี้แหละ
อยู่ใส่ผู้เบอร์หนึ่งอยู่ใส่
เบอร์หนึ่งมันต้องอยู่มุมอยู่แล้วล่ะ อาศัยวันแว้นเขามุมดิ
<laughs> เอาสวัสดีครับ
ดีครับ
เวียไม่มาแล้วครับโอ้
พอลูกครับ
เป่าลูกเหรอครับเอาได้บอกเป็นโสดครับ
เอาไหนเอาเบอร์หนึ่งมาใส่กระเป๋าไว้ดูเบอร์ไหนมุมอ่ะเบอร์ไหนก็มุมเอาใส่กระเป๋าไว้ก่อนเลย
ใกล้ได้ออกไป ใกล้ได้
อียา
เบอร์สองเบอร์สามเนี่ย
เนี่ย
ชักชักตื่นเต้นนะ
ใส่กระเป๋าไว้แล้วเรียบร้อยหาไม่เจอดอก
ชีวิตเรื่องราวของเซียนแห่ในเช้านี้ครับพี่น้อง
หาไม่เจอดอกเบอร์เด็ดๆนะใส่กระเป๋าไว้เรียบร้อยแล้ว
นะ พายแพมาเพื่อจะมาต่อรถไถ
ใส่กระเป๋าไว้เลยอูเบอร์ไหนชอบอ่ะ
เบอร์สาม
เราว่าไว้ถึงงูเปลี่ยนลายทีหนึ่งเปลี่ยนหันลายใหม่เรื่องหนึ่งใหม่ มาถอยมานี่ครับมาเอานี่อีก
รถไถรถไถครับถอยมาอีกครับรถไถ
ฟังที่หลัง โอ้ยบ้านมันปวดน้ำเสียบ เจ้าแอบจะขึ้นไป
ไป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 
ครับ
ยกเกินยกเกินไปไปกิ้วไผ่ไปน้ำเพิ่น
ตะแพ้มันก็นักเลยเสียได้แตกยัง
เพิ่นไว้เพิ่นไว้ขี้มันนี่ก็ขี้เส้นมันข้าวมันมือเนี่ย ถ้าพอเส้นไว้แล้วมือนี่ แต่ค่ายเนี่ยมันก็เส้นมันคาปลามันก็เส้นไว้เดือนสามปีหน้าคนไหมนะ
คุณจะมึงเอาคืนตะแพ้ขึ้นก่อน นั่นน่ะ
มันกินเล็กตั้งแต่
ช่างติดทุนช่างอ้างเลย
อีกเอาอีก ยกขึ้น
มา
เอาไปอีกสิบอัน
มันเอาของไว้แต่อีเพียเองยังไม่ได้ไปที่หรอก
โอ้ลงหาโมงพอดอกมื้อนี่
ไปอีกแพ้ไปอีกใส่แพ้ไปอีก
ลงข้างพอดอก
พ่อพ่อครับหมู่บ้านนี้หมู่บ้านอะไรครับ
บ้านเหลื่อมครับ
ไม่บ้านเลยอ่ะชื่อ
ครับ
ชื่อบ้านเหลื่อมเลยอำเภอบ้านเหลื่อม
บ้านเหลื่อมตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อม
อ๋อ อ๋อ
ลงตะบอแรก
ครับขอบคุณครับ
ได้ได้รางวัลเนี่ย
ไม่ยัง
บ้านเหลื่อมตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อม
ดูนะเจ้าดมดู
จังหวัดนครราชสีมาโคราช
ครับครับผมขอบคุณครับ อย่างนี้อย่างนี้เอาแพขึ้นรถนี่ พ่อครับ อย่างนี้เราเรารับรับจ้างเอาแพขึ้นรถไปบ่อนู้นเหรอฮะ
บอครับผมเป็นเจ้าของบ่อครับ
อ๋อเป็นเจ้าของบ่อครับบริการ
ครับครับบริการ
อ๋อจะมีบวกค่า service เพิ่มเติมไหมครับ
บ่อครับ
ไม่ได้บวกใช่ไหมครับ
บ่อบ่อครับ
พ่อมาบ่อเขาเท่าไหร่ครับพ่อ
ฮะ
บ่อเหมาเขาเท่าไหร่ครับ
เหมาหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นกว่าบาทครับผมขอบคุณครับพ่อครับ
บ่อ บ่อสามลูก
อ๋อวันนี้เราหว่านกันกี่บ่อนะครับ
สามสามลูกเลยครับ
สามบ่อนะครับ
หมื่นกว่าบาท
ครับผมหมื่นกว่าบาทนะครับ
ครับ
ก็เป็นอีกอีกบรรยากาศนะครับที่ เจ้าของบ่อเขาดูแล เซียนแหนะฮะในการที่มาหว่าน ปลาในครั้งนี้หว่านแหในครั้งนี้จับปลาในครั้งนี้นะครับ พ่อพ่อผมนั่งไปด้วยได้ไหมพ่อ ผมนั่งไปด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ได้มีที่เก็บไหม
พ่อไม่เก็บค่าโดยสารผมนะครับ
ยืนนี่ก็ได้ยืนนี่ก็ได้
ไม่เป็นไรครับพ่อครับ
เย็นนี่ก็ได้
เกาะเกาะเลย
คุณนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะนั่งบนแพเนี่ย
อ่า
ครับครับครับ
อ๋อได้ได้ได้
ขอบคุณครับพ่อครับขอบคุณครับไปเลยครับพี่น้องครับ เอา เจ้าน้อง ไม่ไปด้วยเหรอ วันนี้นะครับเราจะไปช่วยน้ำท่วมนะครับวันนี้ <laughs> เรา เรากองสังเกตการณ์ครับวันนี้จะไปช่วยน้ำท่วมครับ ใช่เซนตุนนะครับเนี่ย มามามาเลยครับพี่น้องจะบรรทุกอะไรขึ้นมาขึ้นได้เลยครับผม เราก็จะข้ามพรมแดนจากบ้านเหลื่อมนะครับเพื่อไปช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายครับพี่น้อง <laughs> บริเวณนั้นนี่นะฮะดูครับ ท่วมกันพอสมควรนะครับผม บ๊ายบายนะตัวเอง เออ ภาพก็จะมีสั่นสักหน่อยนะครับพี่น้องครับเพราะรถไถเขาก็ กำลังเดินทางนะครับสั่นกระตุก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 ครับพี่น้อง ชีวิตคนหาปลานะครับ
ลำบากลำบนเลย
ลำบากลำบนเหลือเกินครับพี่น้อง ชีวิตคนหาปลา มีสัญลักษณ์ แท้อยู่ด้านหลัง หลังรถซาเล้งแต่วันนี้ไม่ใช่หลังรถซาเล้งนะครับหลังรถไถครับพี่น้อง <laughs> ชีวิตเซียนแห ลงทุน ทุกวัน ซื้อบัตรบ่อนู้นซื้อบัตรบ่อนี้ ไม่รู้ จะได้ปลาหรือเปล่า เราก็ต้องตามนะฮะชีวิตเรื่องราวของเซียนแหในเช้าวันนี้นะครับที่ บ้านเหลื่อมตำบลบ้านเหลื่อมอำเภอบ้านเหลื่อมจังหวัดนครราชสีมาครับผม ดูซิว่าวันนี้เขาจะได้ปลามาอยู่ในแหหรืออยู่ในกระชังหรือเปล่าให้ลูกให้เมียภูมิใจ ตลอดจนเป็นรายได้เข้าสู่ครอบครัวของพวกเขาพวกท่านท่านที่ท่านได้เดินทางมา หลากหลายตำบล หลากหลายอำเภอทุกจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ หว่านกันเลยครับวันนี้สามบ่อสามบ่อ
บ่แรกแรงบ่แรก
โอ้บ่อนี้มีบ้วนนะครับพี่น้องบ้วนซูมซูมซูม เสียงแห่น้ำลายไหลไหม น้ำลายไหลไหมครับแลบลิ้นหน่อย <laughs> เล่นกับกล้องด้วยครับผมนั่นคือเซียนโลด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 แห่งบ้านโนนเรียง วันนี้หน่องแลนเดอร์มา มาพิเศษครับผม วันนี้หน่องแลนเดอร์มารถไถเพื่อจะไปช่วยน้ำท่วมครับผมเราจะไปด้วยกันหรือเปล่าครับจังหวัดเชียงราย
เชียงรายน้ำลดแล้ว
ผมพูดไปงั้นแหละ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เหลือ
เหนือเหนือเหนือ
เดี๋ยวนี้เหลือหนองคาย
โอ้พี่น้องพวกเราครับหน้าตาก็เก่าทั้งนั้นแล้วครับพี่น้องสวบจอดเรียบร้อยครับผมดับเครื่องเงียบกิ๊บ สวัสดีครับเซียนหมึกครับเซียนอดุลบ้านค่ายครับผมโทรศัพท์ท่านตกน้ำเนี่ย โทรศัพท์ตกน้ำซื้อใหม่ยัง ต้องขอเบอร์ใหม่กันด้วยนะครับมุมนู้นนะครับพี่น้อง ชีวิตเซียนแห่วันนี้นะครับผมเรื่องราวของพวกท่านท่านเนี่ย เรามาลองว่านกันดู
แล้วเดี๋ยวพ่อถาม
ได้กับว่าที่มาลงป่าบ่เห็น
เนี่ยผมมารถไถครับผม
บ่
เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยงเดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตครับพี่น้องกล้องก็นี้นะฮะมือขวาผมก็จะจับรถไถนะครับแล้วก็จะลงอย่างนี้
ไหนราคาลงบ่
แบบตรงนั้น เดินกล้องไปเรื่อยครับผมเอออะไรยังไม่ถูกกันเลย บริเวณที่สองบ่อใช่ไหมพ่อ
สามครับ
บ่อนี้
นั่นเด็กบุลุงนั่นข้างบน
แล้วบ่อนี้แล้วก็บ่อนู้น
ครับนี่
ไกลๆนู้นเหรอ
นี่ต้นขามเทศอ่ะ
วันนี้เราหว่านตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ทุ่มทุ่มหนึ่งเลยนะ
เออให้หนึ่งวัน
ให้หนึ่งวันเลยนะครับวันนี้ผู้เจ้าของบ่อเขา เต็มที่เลยครับพี่น้อง เอาดูฝั่งนู้นนะครับลากถัง ชีวิตเซียนแหครับพี่น้องหลายหลายรูปแบบไปเลย รูปสั่นนิดนึงขออภัยครับพี่น้อง ซูมกลับ หนึ่งบ่อ สองบ่อ
เรากลับรถนี่ดีบ่
สองบ่อแล้ว เดี๋ยวไปทิ่มดูอีกบ่อนี่อยู่ใส่ กล้องกำลังเดินทางครับพี่น้องกล้องกำลังเดินทาง ดูจากบ่อปลานะครับ ยังไม่มีบอลเลยครับพี่น้อง สวัสดีครับภรรยาของเซนหมึกครับกินอะไรครับพี่รถด่วนรถด่วนขบวนสุดท้ายเหรอครับ รถด่วนขบวนสุดท้ายสวัสดีครับเซนแหทุกท่านครับผม โอ้บ่อบ่อที่สาม โอ้อยู่ด้านนู้นครับพี่น้องนู้น โอ้สามบ่อเลยวันนี้ คือจะมันแท้ครับผม เอา เดี๋ยวฮะเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวผมพาไปอีกพาไปอีก โอ้โหอีกา เห็นกล้องมามันไม่ชอบกล้องเลย เอา ไม่แน่ใจจะเป็นบ่อนี้หรือบ่อนู้นครับผม เดี๋ยวตอนที่เรามาถ่ายทำกันก็ ก็จะบอกอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ ทิศตะวันออกครับผมของบ่อครับผม ซูมเข้าไปครับบริเวณนู้น บ่อนี้ลักษณะจะเป็นตัว แอล นะฮะ เดี๋ยวผมพาชม บริเวณรอบๆนี้สักหน่อยครับพี่น้องครับ ดูกันต่อนะฮะ รถไถก็เดินทางนะครับเพื่อจะไป รับ แพหรือรับ เซียนแหมาเพิ่มเติมบริเวณ สามบ่อนี้นะครับผม ยี่สิบกว่าเซียน ฝั่งทางนี้ก็จะมี บัวนะครับบัว มองมองแล้วโดยรอบนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็น คอกวัวและ บ้านคนนะครับ หันขวาไปช้าๆ บรรยากาศก็ยังมีนะฮะ ตอนนี้ก็เดือน กันยายนนะครับ อากาศก็จะเริ่มหนาวสักหน่อยครับผม เส้นทางนั้นบริเวณที่ผมได้เข้ามานะฮะ เป็นถนนคอนกรีตเข้ามาครับผม เดินทางก็จะมาจบอยู่ตรงนั้นซาเล้งก็จอดอยู่บริเวณนั้น ผมก็จะขออนุญาตนะครับ ปิดกล้องนี้ก่อนนะครับก็คิดว่านะฮะต่อจากนี้ไปก็ เป็นการจับฉลากจ่ายเงินหรือถ้าไม่จับฉลากก็คงจะ อ๋อจับฉลากแน่นอนครับผมเพราะว่าเขายังไม่ได้จับนะครับก็ จับฉลากเสร็จก็คงลงบ่อหว่านปลาเหมือนเดิมครับ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะฮะที่ติดตามให้กำลังใจผมมาโดยตลอดนะครับ ผมขออนุญาตพักกล้องนี้ก่อนนะครับเพื่อจะไปต่ออีก คลิปหรือสองคลิปสามคลิปสี่คลิป ลองดูกันนะครับพี่น้องขอบพระคุณครับบ๊ายบาย